คอยทักทายมาจับแบบจับมืออะไรแม่ตามประเทศบอกแม่บตามประเทศจะมาจับมือเราประเทศเขาต้องหอมแก้มไหนเออบางที่เขาก็กอดไล้ทักทายแม่ได้ไหมเนาะของกูง่ามกูอ่ะเลยเบิ๊กใหญ่นี่มอนี่แหละมอนอนะมียัดซีเรียลนะมอนี่ยได้ใช่มอนี่ยมอนี่ยเลยทักทูแฟนดีมอนี่สบายดีเด้อทุกทุกคนอันนี้เป็นอีพีหนึ่งเนาะต่อจากตีมวยเนาะมือนี้พวกเอาแตมาเบิ่งตีบะกบบดได้ตีนาะกบมีแต่มาเบิ่ง มีทีมงานเบ้าดีมอาก้อยเนาะแล้วกับยูทูบเบอร์หลายคนที่ว่าจะเตะเตะบอลในนี้เขากมาเบิงบ้งมาเบิ้งเนาะมาให้กำลังใจอย่างเดียวนี่เนาะเดินตัวนี้เสื้อสีเขียววะสั้นเบ้าดีมาเจอกัน<ช>อีกแล้ว EP EP ท้ายไหนนะจะว,วมนนี้คือวสาม e ีวัวในแบบแบบส่วนในตอนท้ายไล์คลิปเลยนะมาปากเซ่เนี่ย อนกีฬาเ้กนกันก่นเนก่นเอ้าโอ้แม่ีแม่าวบริตตี้มเขานวเม่นีโอ้ม่ทานําเลยสวัสยดีอาสวดีคอยทักทาาจับแบบจับมืออะไรแบบตาาเทพบกตามาเเาต้องเแก้มไเออบางที่เขากรกอยเลทักทายแม่ได้เนาะเนออแม่ได้เาะแ่แก่เ ก็แม่นอย่ว่ะคนเหมือนกับเบิงคลิปนั้นไเินได้เินจะว่าตีมวยเฮ็ดเลยได้ตีมวยเฮ็ดเลยได้โอ้เพิงสองยังลสบายดีสบายดีฝรั่งอ่อยนะโอ้ k เคนพีแมนเด้มาเยอนปักซี่อีกโอ้กลองไม้แมนกล่องไม้กลองไม้กลองไม้จับวี่บ้างไงกันสันู่บ่แต่แต่ว่ามือเศ้านี่กล้องก็ไม่ผู้เศร้าก็ไม่อีก ไฟสิคือมึงฮะับกล่องใหม่แต่ผู้สาวเก่าเอ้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 ากระทึกแต่ยังบอกเราอีกท่มันยังบอกบนโต๊ะนี้เราจะบอกเราโต๊ะมันต้โต๊ะไหนก็ได้ทร่บอกขึ้นแหละรื่องยังของเราบอกมาบ่มีบเคยมีจะคื่อจะมือเราความจริงมันสิเปิดเผยเองหรอกแม่แล้มึงไงคักแล้วอยู่ใกล้ผู้สาวสาวคุณเวียงวันนี้แห้งคักเฮ้ยเสือใจเงาอมึงไปอุบลมิเยังมี คือเสือบอกเขาไปเบียงนเดียวเขาก็มีเขาบอกเรื่องความเสียใจกันจิมมี่นะเขาไปถ่ายคลิปเขาหยอกเขาเสียเขาเศร้าเขาซื้อขบะเขาฟังเข้าใจเป็นการแสดงนะทุกอย่างเป็นการแสดงนะอุบลเป็นยังไงอุบลฮะอุบลขาวดีม้วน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 เอออุบลม้วนดีม้วนมวนโอ้โชุดชีวิตด้วยนะแบบอัดเพลงมื่อคืนบ่ได้ข่าว เออกับนี่น้อยนึงคือมาใส่ออโต้จูนไงใส่กันเสียเงิน2,000บาทเงินเฮียเสียเงิน2,000บาทนะเฮียอยู่ไงเฮียอยู่ในหานก๋วยเตี๋ยวนี่ไปเห็นยังโจ๊กออกโจ๊กเขาได้ใจค่าก๋วยเตี๋ยวมันมามาของห้างเงินตื่นไาเสียใจขายดีกโบหินบ่เมื่อเราจะก้มตื่นมากก็จะหาเงินสิไปออกไปกินเขาอีกทั้่อไหร่ะเื่อนเมื่อไราจะก้ม จังเมารดนนเนียูตะวันแดงกับซามผมอยูห้องเด้ยห้องบริเกนกินกินอยไเนเต้บ่าบริเกนครันะบิเินนอนตากันนอนอยู่เึงนเี้ยสงเงินสองพัเฮียกัเฮียไปตียังซยืมบักบิ๊กอีกสองพันเอาคือว่าอาเพลงจนบ้าอาดเพลงเมนอาเพลงอัม่ขึ้นมันประยักดีอมันต้องตบเสียงคอร์คอรัต จูนชี้อยู่เนาะจืนเปจนมาโอ้โอ้ว้าโอ้ระวังเด้อยูนี่ฮนเอาแล้วอยู่ตะกร่อเด้อเอาสิกันฮะแบ่แงค์นบงคปแบงค์แบงค์แบงไ์แบงค่แบอกแบงค์แงค์แงแงแฟนแบงบงกบง้์แบงค์บอค์แบงคบงค์แบงคบบแแแงแบแงแค อันนี้เต้ใังไๆนี่เป็นคันอย่างนี่แม่เป็นคันคันนี่คันอันนี้แหละคันทั่วไปที่เขาจัดขึ้นนี่ปากเซหรือว่ามันจะเป็นช่วงที่เขาจัดตอนตอนนี้หอมจ็คทีมไดไลทีมสมาร์ทเขามั้อบจ็คทีมเหมือนกันตอนนี้ว่าหอมหอมเต้เขาหอมแปดทีแปดเนี่ยทีมงานมีสปอนเซอร์นี่เด้สปอนเซอร์ตลักนไงบะนี่บะโอให้นี่เจ้าเนี้อาริตาอันี้ โอ้อดิตาของกูง่ามกูอ่ะเลยนี่บิ๊กไงนี่มอนี่แหละมอนอนะมีอ่ะสี่เดือนนะมอนี่ได้ใช่มอนี่มอนี่หักซูอาแฟนดีมอนี่คนดีมากคนดีซาเดี๋ยวเป็นแบบอย่างเยอเออเนาะแมนเน๊เป็นแบบยางเนาะบ้าดีมอนี่มาถืออันนั่นได้ตีแล้วบ้าฟนตีไออีกมาได้อยส่งผมยังเว้ยสลบกับมีนี่นะส่งผมยังนี่ ส่งเมียส่งแฟนตีส่งแฟนตีบัดโมยอยู่อนนเด้วยสักกูหมู่เอียงหน่อยทรงม่ออันนั่นป่ะทงพรมยังบิ๊กมวยไงบ่ะเลยเอ้าตอนนั้นกุมูส่งเออส่งพรมตีเมียส่งพรมตีเมียอ๋ออันนี้ส่งพรมเมียตีเออยลาซูงอันนี้ส่งพรมเมียตีบอลข่าวมึงไงเนี้ยตีเอาตีเอาเดี๋ยวเราส่งบิ๊กไงส่งพรมยังบนนอหน้าเมียทรงบนนอหน้าเมียปิดนอนก็ไปสั่นมันบนน้อนมันขึ้นก็ขึ้น กลางคืดเห็นมีแมันนอนเนาะมันเห็นบบเลนนอนกลางคืนเดี๋ยวมันมันนอนกลางเว้นมีนอ้มันมีแมันเห็นตื้นกังเว้นมันก็โบเลนน้อยซีเรียนเนาะทำแบบนี้ก็ได้อคอยู่ได้จริงจังปะป่านั้นเป็นลุงพ่อบางว่าโอ้สิตายแล้วสิตายแล้วได้กุ๊บฝ่าขอดเมีแอ้มป่สิตายว่าฝ่าไปขอดเมียสิตายสิตายเยอะว่ะผมรักแตกแล้วจังกันซื้อเอากันซื้อยอะกันซื้อเยอะกันซื้อเยอะกันซื้อเทนต์ันซื้อพี่น้องยะ แต่ว่อนนั้นมันมาจากเรื่องจริงเลยครับวอรดีนวอรดีแมนบะดิ่มโซฟาไม่ไปหูอลไรจะไปบอกด้วยเลยกูหูแล้วกูหูแล้วเป็นดิ่มโซฟาตอนมึงอยู่เวียงอะไรดิโอ้ได้ยินเขาเมื่อวานมึงเมาแหละนอนอยู่ในโซฟาเลยแมนแมนมากินโซจูคือเขาบอกหลายคลิปโซจูเวียงแสบบโอ สียบปเสียบจนถือแบนได้เดยนี้แบนไม่ขึ้นเลยเพราะว่ากินร้ายกวดปวดกินได้กินได้เสียบไลยปวดเฮ้ยปวดแสบปักเซนาะเวยเนาะบวามเป็นสาววนาบ่เรื่องคือซาวด้อังกนีิเบอเรื่องโซจูเฮียบหอยกล่องขาดเลยเ่แล้วด้ยเงเก่ตะยูโดยังเดียวครับิเตะเตะเลยเด้กเขาเสมอกันอ๋อบ้านจะถึงเสยอห้องเย โอ้บังบังบังที่บังที่โอ้บังแลนทีแลนเนยุนเนาะเป็นหุ่นเป็นี่หอของุนเนาะเออคือคือคืออนสรเนี่ยคือสมเยังงล่ะมาอสมิ่งลงพยวเงฮะนี่ยังลงพยางท่านจะกบตีกบลงพาตัว เที่ยวอย่างกันเกเที่ยวอย่างกันรายการไปโบราเลื่อมลิ้นไม่เือมเพื่อนควบอ่าโอ้เดินอี่กัะมีสามเดินเนี่ยสามทีมทีมโอเคอะไรรางวัลที่นึงคือโฮ克拉ฟีมนะเออเพื่อนพี่ใหญ่แบบมีงานเลยนะคันมาอะไรใจร้อยแล้วเนี่ยไปขาขาดแบงขาแบงกินเลยขาแบงจะขาคล้องแล้วขาไปเลย แล้วมื่อนี้เขาใชไป่เสียเปลงั้นบิ๊กบอกว่าสี่อันบลูทูธไอ๋อบทูธโอ้ยบูทูธโอ้ได้ได้ตั้งสองเหเอปวจะลงบ่ไปเนซ้ายอยู่นี่ยฮะกอนี้เขายิงบ้อุ้ยไปกันิไปกันบางบานนี่โอ้ตาเดวไปไปเสหงกไไปเพิ่งเพิ่งเ่ไปกันเส้นหงกก่อนคองกันฮะป้องกูก็อยฮะ

เหือยแล้วเว้ยนี่เชฟมึงเ็นตียิงมามันรสิกกันโดนกันจิงจรินะโดกานมากหงไตะมามึงก็ได้นี่ยแฟนิงมานี่แฟนิึงบาแฟนิึงมบิึงมันเ่นโบราแล้วนี่บอกเจ้าตัวคนจัก้ไอ้ิแฟนเรามาปกกันแทนแน่นอบอนี่ก็ได้เป็นยังเห็นมาไเอามาให้นตุ๊กเอ ไปโทรมาโอแมนตีกีเก่งโอแมนแล้วอ้าวหรอก็บังตีโอเคโอเคโอเคทีมทีมมีอย่างซื่อยังเป็นนิวอันนี้แม่นันเตยบานเนาะก้อยก้อยน่าจะลงตั้งสองจะไปสกุลจะเขายืนกันบานอยู่นี่เนาะดีมเนาะ ดยู่อยู่นี่นะครับเนี่ยนี่ตกเลยได้ดนี่ทีมเฮาเาบ <ะ S 2> ่เอาอีกหน่อยนึงเนาะพลุ่มก็ล้มได้แม็กเป็นโคตินี่อือโอ้ยคืออยู่เนาะถอยแน่ถอยแน่เด้อทุกคน เออบิ่งมันอยู่ใส่ป่ะเรซองบ่ะทรงหางป่น่าจะอยู่ขึ้นอะไรพี่ไงนกโยโกโปร10ซนนี่ขากี่แจงดีเนาะเออขากินของดีแบบมันสว่างสวัยดีนะบ่คือโกโปร8โกโปร10ตะเหลืองเออแบบว่ามันแบบมั่วๆนะมันบปรยกคมแบบนี้แบบนี้มันมีสีชันกรวนไงโกโปร10มันจะออกเป็นเรื่องเรืองเหรอหนาเรื่องออกไปขึ้นปั๊ปเอาก็ได้ปั๊มเอ้าแต่ว่า มันก็บอกขาดตัวนี้หรออันนี้ขนาดปั๊บน้อยเดียวมันสมูทกันกันสันกันยังมันก็ดีกันมาแมนได้ดิลองดึกก็เชิงขนไดมาใหม่ๆวะหากระใหม่ๆได้นี่ยไส้ว่าเป็นดี่ยนดีใช่ไหมขาดขาดขาดทำมาลุ้นกันน้องพี่น้องอ้าวมาลุ้นกันธนาบ๊อนี่ไม่ได้กดกับที่ว่าพยายามให้ทีมงานสนานได้ กระเด็ไปต่อเอากระเด้ไปต่อเอากร้เด็เขาได้แต่หอแปดบันนี้ชิบกไะด้เขาของหอแปดไอ้น้องนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์บรบาณนี้ยูทูบเมียนว่นยูทูเมีนว่เขากะเตะบ้านแต่ละเมิงอะรเป็นรองหลายด้อเสียบลดกยาเซตโอ้ย ลืมเข้าห้องน้ำนะนี่นะนะครับว่าเขานี่กันรอดอยู่อ่ะอ้มันี้รออยู่มันบู้ยาญเจ็บเลยผู้ยาญได้โลดเธอเลยบิังแม่จังเม็ดแล้วสองสองสองเวลาผู้สาวย่างไก่เมื่อคืนนี้เป็นไข่กินยาปลาสองเม็ดเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาเสียบหนักเลยกินยาแก้ปวดสองเม็ดมันมันโหลดเธอได้เลยนะครับเลยเรานถือบ้านนะครับเอาไม่ทำแม่ได้เลย มันโหลดใส่ได้ผู้สาวเวลาผู้สาวยังกายเที่ยงคืนแแบบเวลาเลิกๆลเนี่ยนี่ไปเปี่ยวเนี่ยมันยังโหลดใส่โดดเออโดดใส่เล่เตล่าไปใส่ต่อนี่บอลอีกขอนึงหน่อยฮะเตล่าไปใส่ต่อนจะออกไปเคืียรบิ๊กใหญ่ที่ว่าจะได้กระทาบุต้หงส์กันเนาะกระทากระเจ้ากระเจ้าตอนไปท่าไปยิงพี่ไปดิงเถอะนี่นะ เพราะว่าบ <owad S 2> <Chain aling. S 1> ิ๊กไงเนี่ยนี oh! th ái, th ái, ่ว่าพาไอ้ไมโก้ครับอันไอปุ้ยอะไรกระดูกเสาร์อะไรแต่พาไปไทยอันหนงมีเพลงเอ้าไทยวีใช่ปะเอไทยไทยวีแวดิ้งมาแบบไทยภูมงานแต่งอยู่แล่าวยังไงไปส่งทางโอ้เกือบเกือบได้เกือบเกือบ ก็สองหัวลงก่อนเละเอ้าโภดิ้งหน่อยออกก่อนนะเตะหนึ่งสองสี่หกเตะหกขับหนึ่งให้ตะหน่อยไม่รีนก้างนะซอยกำเนากำลังมันยืนบ้านได้ซอยเซนเตอร์ฮะเส้นบักเย็นมันยิงผัานได้ดิกระมีที่จะเสื้อแดงยิงเนาะทีมเฮาอี่ตั้งอ้อมต่อมือให้เทีอาศัยอะไรบอสอาศัยเขาเสมอเขาจุดถ่ว โอ้ยนี่นะทีมควยสีแดงเขาหอมแบบเจ้าอหละโอ้ยตกที่นะตกโบฮันตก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 แล้วส่วนเมื่อเลยตกแล้วคันสบอนี้เขาไปถาเด้อยิงแน่ยิงแน่เออฟังเขาอย่งนีเห็นยิงจักเชอรอเนาะยังยังยังไมย่อ้บพวกนี้คุณเขาเป็นไงนี่ก่อนเวียงเึบ โอได้เรื่องเว้ยครับางเรีองนีชอว่าชุดยอดนะตี่อยู่บกตเลยเลยนอยู่ตรงหนเนี่ัดียบ้านกรบอเโซกอะไรเ้นี้เจ็บทั้งนักกองหน้าทั้งอทันั้นเลยฮบดิโ้ย่งเลยเลยวะเอาบอกไปยังสอง่าเอาปวดมันหมักฝ่าอยู่แล้วผมเดี๋ยวีมันขอห้งพอยามเลียมดีๆแล้วรออไปเตินเขาลกับลบอ่ อันนี้บ้านซีหาเฝ้าแล้วมันจะยิ่งจะโถ่อะไรหาเฝ้ายิ่งจะโถอ๋อหาเฝ้าเข้ากั้นบ่อห้ลินบ้านแห้งมันจะโมดูเดือดตัวกันเลยแบบนี้ก็ดีกันอันนี้กำกำกัดอยู่ะบอกบอกเดีว่าไม่ไม่ขาดจริงมาพวกตีมสาแต่ก็บบ่อไฮเตะรีกับมาเตะคือกั้นพวกที่เคยเตไหลแต่คนเดียวลงไหลคือทีมสาถ้ายังไหลลงลงไหลคนนึงเรสร็จเลยแถบเตะมุม bỏ sợ đẹp đấy, Thế sẽ nào yên ừ. Ừ. Sao, sao, sao <laughs> à, là là dị, là. đây? Xong nâng nữa Tại phòng này nhìn Đứng này tầm sau tầm khăn sợ đẹp đúng Chứ là gì nữa Bố khảo thì nhìn tầm sau tầm khăn bộ khẩu khảo sẽ tầm lấy lái ngoài Cá này nào หาิหาิเนาะบอกว่าเขากายเขาเขากาเขาบ้านหาิบหาิ่ท่านะไแต่เขาคืดบ่ว่าเขาศรษะนี่เขาเขาย่งยเหมอนน้ก็คืดยุยศรษะแต่วันสิเป็นเปเต้าคืดด้บออันนี้ก็หลุดนกันอย่งก็เกิดึ้นได้เนาะกินลาเนาะโอ้ง่มัดีปยสอง แมนถาเบิร์นเนาเบิ่งเน,น,นไหนอยกันเนี่แมนถาเบิรงนนี่นนว่า,า,าถาสะดุกก็ได้ถาเบิร์ว่าจิตสัมมาถาเบิรงนตั้งซองแล้วบางทีเพิ่็เอาก้อยลงบางทีเกมดีขึ้นเนาะมาเนี่กูยิงสามบุนเด้อโอ้ยร์อโ,โอ้ย <c oughs> แต่ตกแต่เสียเขาเจ็ดเจ็ดสามเกินกินกระท่อมล้าะ <c oughs> น,นะเออพวกพนี้เนาะกูโดบแห่กับกินท่อมแค่วันนั้นแนนคือขาดฟ้าละกิ่ ยวาฟาตะกิดระแหงเงินเบอร์ก็รอดไล่แร้งนี่้างนี่เออบัตเต้ไม่แต่บัตเต้หนาใหม่ก็เด้มามีนะคะมีมีแต่ดาวลูกานี่นี่ไปนาแน่ฮะคนหนึ่งหันไปนาแน่โยนได้ฮะเป็นยังไงตีมวยแขนลอยป่ะฮะแม่งแขนลอยเบนี่โซน่าแขนอย่าอยเลยขาอย่ารลอยเลย ขาลอยมันสาวจรแคลอยเมื่อห้องเพร่าเตะเต้ไลู่เยมันก็อยากลอยอันนี้เบิดกำลังใคเน่ไปสอมดเไปน้วกันนี่สอคนสองคนนี่ไปจะสามโมงผมขากล้ไปสอบขากิ้วแต่ว่าปวดข้อมือนี่โอ้เรื่องกะเที่ยงเป็นไก่อเสียเขา

เดี๋ยวไปฟังเพลงของอันนัน K N P เนาะมาไกลเลยเพลงของบิ๊กป้อมขององอันมอมธนาดแดงของบุดิสเลมของตูนเอาเดียวกันเสียเท่าไหร่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์กับลนจะโถอดนั่นแต่ว่าเหตุอะไรเขากินบ่เขากาจะถอดออกคางเาเสียเขาด้วยเขากินหนึ่งศูนยกินนี่ เขายิงรูทวิตแต่ได้ตอนตังหนึ่งบ่เพราะเขาเนมไปพูดขค้อว่าศูนย์ศูนย์อยู่เอสำหรับคลิปนี้ก็คือซีเมืร์ซัมนีเนะ้าเบางอีพีต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร e ให้เคไอพีเนี่ยเด้อแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายไปก่อน